ความสนุกครั้งใหม่ ใหญ่มหึมา เครื่องดื่มตราช้าง และสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชวนร่วมงาน ช้างบุรีรัมย์เขาดาว 2024 ความสนุกครั้งใหม่ ใหญ่มหึมา ไม่ว่าจะเป็นปิดทองขอพร พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 งานแห่ดาวบุรีรัมย์ อาณาจักรไดโนเสาร์ใหญ่ยักษ์กว่า 100 ตัว หุ่นเป่าลมยักษ์ในดินแดนมหัศจรรย์ Coffee Camp แคมป์กาแฟสุดชิลมาพร้อมกับบาร์ไม่ลับสนุกตลอดคืน มินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน ว่านธนกฤษส้มมารี วันเดอร์เฟม ลุลา พลอยชมพู การประกวดบุรีรัมย์ Cover Dance ที่รวมตัวแม่ตัวมัมแห่งวงการ cover งานกาชาดบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ Street Food Market รวมร้านเด็ดร้านดังทั่วบุรีรัมย์มหกรรมโอท็อปและของดีบุรีรัมย์ การแข่งขันวอลเลย์บอลสีรุ้ง การแข่งขันกีฬาสุดจึงที่ห้ามพลาด การแสดงพลุเขาดาว 2024 แล้วมาสนุกไปด้วยกันที่ช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 31 ธันวาคม 2566 นี้ งานนี้ชมฟรีห้ามพลาด